สุกแล้วค่ะเนี่ยได้ทานแล้วค่ะ มื้อกลางวันนะคะเนี่ยนะคะ เจียวด้วยกับกระเทียมนะคะ หลังจากที่ว่าหอมๆแล้วนะคะ เพราะว่าที่บ้านชอบกิน ราดหน้านะคะ ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ ชอบมาเนี้ยแหละค่ะ นะคะน้ำราดหน้า ไปไก่ฟ้าจะไม่ใส่ผักในนี้นะคะ เพราะว่าได้ลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะสุกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำให้พอประมาณอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ตั้งให้เดือดสักครู่หนึ่ง ค่อยๆดูนะคะ ว่าจะเอาประมาณไหนตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ รับประทานได้เลย ไก่ฟ้านำกระเทียมมาเจียวนะคะ เสร็จแล้วก็เพื่อนนี่นะคะ น้ำราดหน้าของไก่ฟ้านะคะ ร้อนมากแล้วนะคะ เดือดปุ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 ดนะคะ สุกน้ำราดหน้าไก่ฟ้าประมาณนี้เลยค่ะ เพราะว่าใส่เต้าเจี้ยวไปด้วยสีก็จะออกอย่างแบบนี้นะคะ หมักด้วยใส่ไข่ไปในตอนที่หมักด้วยนะคะ สุกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำให้พอประมาณอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ตั้งให้เดือดสักครู่หนึ่ง สุกแล้วค่ะเนี่ยได้ทานแล้วค่ะ มื้อกลางวันนะคะเนี่ยนะคะมากเลยนะคะนี่ค่ะ แล้วเราก็คนนะคะ นี่ค่ะ ให้น้ำมันเหนียวเหนียวประมาณที่เราต้องการนะคะ ว่าจะเอาตอนประมาณฟ้าจะโชว์ที่ว่าสุกเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ราดลงไปเลยค่ะเนี่ย ประมาณไหนนะคะ หลังจากที่ กระเทียมเจียวกับเต้าเจี้ยวแล้วนะคะประมาณไหนนะคะ หลังจากที่ กระเทียมเจียวกับเต้าเจี้ยวแล้วนะคะฟ้าจะโชว์ที่ว่าสุกเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ราดลงไปเลยค่ะเนี่ย ประมาณไหนนะคะ หลังจากที่ กระเทียมเจียวกับเต้าเจี้ยวแล้วนะคะ เจียวด้วยกับกระเทียมนะคะ หลังจากที่ว่าหอมๆแล้วนะคะ เพราะว่าที่บ้านชอบกิน ราดหน้านะคะ ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ ชอบเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมเดี๋ยวไก่ฟ้าจะโชว์นี่ค่ะ ผักที่ลวกไว้นะคะ เนี่ยนะคะ ผักนะคะ เวลากินเราก็ตักใส่ถ้วยใส่อะไรได้เลยนะคะ แล้วก็มีกุ้งด้วยนะคะเนี่ยกุ้งนะคะ ไก่ฟ้าจะโรยกุ้งนะคะนะเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะของไก่ฟ้านะคะ เดี๋ยวไก่มาไหนนะคะ หลังจากที่ กระเทียมเจียวกับเต้าเจี้ยวแล้วนะคะประมาณไหนนะคะ หลังจากที่ กระเทียมเจียวกับเต้าเจี้ยวแล้วนะคะ ใครอยากทานประมาณไหนนะคะ นี่นะคะน้ำราดหน้านะคะ บางคนบอกว่าอาจจะเหนียวไปแต่ไม่เหนียวแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพอเอาเต้าหู้นะไม่ใช่เต้าหู้ เต้าเจี้ยวนะคะลงไปไว้นะคะเนี่ยนะคะผักนะคะเวลากินเราก็ตักใส่ถ้วยใส่อะไรได้เลยนะคะเนี่ยให้มันสุกอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ใส่น้ำลงไปอีก นะคะ เราก็คนนะคะ ไก่ฟ้าจะเอาประมาณในการทำอาหารนะคะต้องขอโทษด้วยแล้วก็ขอเชิญนะคะเพื่อนๆที่ไม่ได้รับประทานเจนะคะมาทานด้วยกันนะคะกับไก่ฟ้านะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมในการทำอาหารนะคะต้องขอโทษด้วยแล้วก็ขอเชิญนะคะเพื่อนๆที่ไม่ได้รับประทานเจนะคะมาทานด้วยกันนะคะกับไก่ฟ้านะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมเดี๋ยวไก่ฟ้าจะโชว์นี่ค่ะ ผักที่ลวกสุกนะคะแล้วก็ใส่น้ำให้พอประมาณอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะตั้งให้เดือดสักครู่หนึ่งเพื่อนนี่นะคะ น้ำราดหน้าของไก่ฟ้านะคะ ร้อนมากแล้วนะคะเดือดปุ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 ดนะคะสุกไก่ฟ้าจะโชว์ที่ว่าสุกเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ราดลงไปเลยค่ะเนี่ย พอสักพักหนึ่งมันก็จะคืนตัวนะคะพวกนี้ ไก่ฟ้าไม่ได้ผสมนะแป้งอื่นนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะไก่ฟ้าจะโชว์ที่ว่าสุกเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ราดลงไปเลยค่ะเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวไก่ฟ้าก็จะทำการใส่ แป้งมันนะคะ ค่อยๆใส่นะคะแล้วก็คนนะให้หอมๆแล้วผัดให้หอมแล้วไก่ฟ้าก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็ ใส่เนื้อหมูที่เราหมักไว้เนี่ยแหละค่ะ เอาไปปรุงให้ สุกแล้วค่ะเนี่ยได้ทานแล้วค่ะมื้อกลางวันนะคะเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมเดี๋ยวไก่ฟ้าจะโชว์นี่ค่ะ ผักที่ลวกน้ำราดหน้าไก่ฟ้าประมาณนี้เลยค่ะ เพราะว่าใส่เต้าเจี้ยวไปด้วยสีก็จะออกเนี่ยแบบนี้นะคะหมักด้วยใส่ไข่ไปในตอนที่หมักด้วยนะคะ นะคะ แป้งมันของไก่ฟ้านะคะใส่ไปนะคะแล้วก็คนนะคะในการทำอาหารนะคะต้องขอโทษด้วยแล้วก็ขอเชิญนะคะเพื่อนๆที่ไม่ได้รับประทานเจนะคะมาทานด้วยกันนะคะกับไก่ฟ้านะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมวันนี้ไก่ฟ้าต้องขอตัวก่อนนะคะแต่ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆที่รับประทานเจด้วยนะคะ ต้องขอโทษด้วยไม่ได้มายั่วนะคะเอาเต้าหู้นะไม่ใช่เต้าหู้ เต้าเจี้ยวนะคะลงไป สุกแล้วค่ะเนี่ยได้ทานแล้วค่ะ มื้อกลางวันนะคะเนี่ยนะคะ วันนี้ไก่ฟ้าต้องขอตัวก่อนนะคะแต่ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆที่รับประทานเจด้วยนะคะ ต้องขอโทษด้วยไม่ได้มายั่วนะคะพอสักพักหนึ่งมันก็จะคืนตัวนะคะพวกนี้ ไก่ฟ้าไม่ได้ผสมนะแป้งอื่นนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็มีกุ้งด้วยนะคะเนี่ยกุ้งนะคะไก่ฟ้าจะโรยกุ้งนะคะ นะเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะของไก่ฟ้านะคะเดี๋ยวไก่เอาเต้าหู้นะไม่ใช่เต้าหู้ เต้าเจี้ยวนะคะลงไป เพื่อนนี่นะคะ น้ำราดหน้าของไก่ฟ้านะคะ ร้อนมากแล้วนะคะเดือดปุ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 ดนะคะสุกนะให้หอมหอมแล้วผัดให้หอมแล้วไก่ฟ้าก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็ ใส่เนื้อหมูที่เราหมักไว้เนี่ยนะคะ เอาไปปรุงให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวไก่ฟ้าก็จะทำการใส่ แป้งมันนะคะ ค่อยๆใส่นะคะแล้วก็คนมาเนี้ยแหละค่ะ นะคะน้ำราดหน้า ไปไก่ฟ้าจะไม่ใส่ผักในนี้นะคะเพราะว่าได้ลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะมาไหนนะคะ หลังจากที่ กระเทียมเจียวกับเต้าเจี้ยวแล้วนะคะ แป้งมันของไก่ฟ้านะคะใส่ไปนะคะแล้วก็คนนะคะ ใครอยากทานประมาณไหนนะคะ นี่นะคะน้ำราดหน้านะคะ บางคนบอกว่าอาจจะเหนียวไปแต่ไม่เหนียวแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งมันก็จะคืนตัวนะคะพวกนี้ ไก่ฟ้าไม่ได้ผสมนะแป้งอื่นนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนนี่นะคะ น้ำราดหน้าของไก่ฟ้านะคะ ร้อนมากแล้วนะคะเดือดปุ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 ดนะคะสุกเจียวด้วยกับกระเทียมนะคะหลังจากที่ว่าหอมๆแล้วนะคะเพราะว่าที่บ้านชอบกิน ราดหน้านะคะใส่เต้าเจี้ยวนะคะ ชอบกันในการทำอาหารนะคะต้องขอโทษด้วยแล้วก็ขอเชิญนะคะเพื่อนๆที่ไม่ได้รับประทานเจนะคะมาทานด้วยกันนะคะกับไก่ฟ้านะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมเนี้ยแหละค่ะ นะคะน้ำราดหน้า ไปไก่ฟ้าจะไม่ใส่ผักในนี้นะคะเพราะว่าได้ลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะน้ำราดหน้าไก่ฟ้าประมาณนี้เลยค่ะ เพราะว่าใส่เต้าเจี้ยวไปด้วยสีก็จะออกเนี่ยแบบนี้นะคะหมักด้วยใส่ไข่ไปในตอนที่หมักด้วยนะคะ เอาเต้าหู้นะไม่ใช่เต้าหู้ เต้าเจี้ยวนะคะลงไปมาเนี้ยแหละค่ะ นะคะน้ำราดหน้า ไปไก่ฟ้าจะไม่ใส่ผักในนี้นะคะเพราะว่าได้ลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะมาเนี้ยแหละค่ะ นะคะน้ำราดหน้า ไปไก่ฟ้าจะไม่ใส่ผักในนี้นะคะ เพราะว่าได้ลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะไก่ฟ้าจะโชว์ที่ว่าสุกเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ราดลงไปเลยค่ะเนี่ย วันนี้ไก่ฟ้าต้องขอตัวก่อนนะคะ แต่ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆที่รับประทานเจด้วยนะคะ ต้องขอโทษด้วยไม่ได้มายั่วนะคะ เพื่อนนี่นะคะ น้ำราดหน้าของไก่ฟ้านะคะ ร้อนมากแล้วนะคะ เดือดปุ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 ดนะคะ สุกไก่ฟ้าจะโชว์ที่ว่าสุกเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ราดลงไปเลยค่ะเนี่ย แล้วก็มีกุ้งด้วยนะคะเนี่ยกุ้งนะคะ ไก่ฟ้าจะโรยกุ้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะของไก่ฟ้านะคะ เดี๋ยวไก่แล้วก็มีกุ้งด้วยนะคะเนี่ยกุ้งนะคะ ไก่ฟ้าจะโรยกุ้งนะคะ